เพลง ชนม์ทิดาโพสต์เศร้าหลังสูญเสียคุณย่า จากกรณีข่าวเศร้าการสูญเสียของครอบครัวอัศวเหม เมื่อจันแรมอัศวเหม ภรรยาของนายวัฒนาอัศวเหม อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม และกระทรวงมหาดไทย และอดีตสสจังหวัดสมุทรปราการ เสียชีวิตเมื่อวานนี้ ยี่สิบห้า สิงหาคม โดยจะจัดพิธีบำเพ็ญกุศลที่วัดธาตุทอง โดยก่อนหน้านี้ครอบครัวอัศวเหม เพิ่งจะสูญเสียนายชนสวัสดิ์อัศวเหม ไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ล่าสุดเพลง ชนม์ทิดาอัศวเหม ก็ได้โพสต์เศร้า อาลัยคุณย่า โดยมีใจความว่าจะอยู่ในใจเสมอไป รักคุณย่า ได้โปรดกอดคุณพ่อให้ฉันด้วย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ